น้องพลอยมาอยู่ตรงนี้ แล้วน้องตองเขา ไม่เห็น อ๋อ ของน้องพลอยยังไม่เสร็จบ่ โอ้เดี๋ยวน้องตองรอก่อนอ่ะเดี๋ยวเราไปดู กวนกะทิอันนี้น้องพลอยก็กวนกะทิอยู่นะครับสิ เดี๋ยวเขาก็จะเอาเครื่องปรุงมาใส่นะครับเดี๋ยวเราไปดูเครื่องปรุงกันก่อนนะครับสิ เครื่องปรุงที่จะต้องใส่ นี่นะครับอันนี้ก็ใส่เครื่องปรุงแล้วนะครับโอ้โหเต็มเลย เต็มเลย <laughs> นะครับสู้ๆครับสู้ๆนี่นะครับ โอ้ อันนี้เขาเรียกว่าข้าวทิพย์นะครับสี นี่แหละ นะครับอันนี้ก็มีอยู่10หม้อนะครับสี เขาก็กวนกะทิ10หม้อ ครับ ครับแล้วก็มา ดูรอบบริเวณวัดนะครับสี นะครับ ก็เป็นงานบุญ นะครับนักข่าวก็มานะครับสี นักข่าวก็ลงมานะครับสี ถ่ายรูปถ่ายกล้องอยู่นะครับสี ครับอันนี้ก็วันออกพรรษานะครับสีกวนข้าวทิพย์ด้วย เนี่ย รถกวนข้าวทิพย์เนาะ ครับแล้วก็ถ้าเราไม่คน บ่อยๆนะไฟจะไหม้นะ อ่าบ้านกกตูมบ้านกกอกครับ <laughs> นะครับกวนข้าวทิพย์ครับ ต้องใส่ชุดขาวนะครับสี นะครับไม่ใส่ชุดขาวก็กวนได้อยู่นะครับแต่ว่าต้องให้เด็กๆที่เขาเรียกว่า เด็กที่บริสุทธิ์นะครับสีนะครับก็จะนะครับเดี๋ยวระหว่างก็จะไปกวนข้าวทิพย์ ช่วย กันนะครับทุกคนต้องกวนข้าวทิพย์นะครับสี เดี๋ยวระหว่างกวนข้าวทิพย์ก่อน
มันไม่ได้เตะได้นี่ก้อนนั่นนี่นะที่มันละเอียดแล้วมันอยู่ทั้ง เดียวนี่นะมันไม่ได้ เป็นข้าวปาก คือเด็กคักเนาะ
แม่นความของค่อยน่ะมันหนักเนาะ โอ้เสียเฮ้ยมันหนักเป็นในกู
ไปบ้านเนี่ยปู่อันเองงาน นี่
เที่ยง.
นี่หม้อที่สี่เด้อ
เอานะ
ว่างหม้อนั่นน่ะ
ฮะ เออ เอา กวนข้าวทิพย์อยู่
ขอไม่พายเข้าไปแล้ว
เออ เออ อย่า ปล่อยเลย เออ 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 นะครับ กวนข้าวทิพย์ครับ เอฟซี
มีฝาน ฝานแล้วก็ชื่อนึ่ง
ก็คือชื่ออยู่แต่ว่า คันแม่นนั่นเนี่ยมันคู่นะให้สิเหนียวเนาะ แต่ว่ากินแทนข้าวได้พุ่นล่ะ
เออ มันหนา มันเป็นหนา
แล้วมันก็เหนียว พี่ลูกจะได้เหนียว เอาได้หนึ่ง ลองไปดูก่อนเลยนะ เอาลองไปดูก่อน
แม่เอ็นบ่ได้มีบ่
มันแห้งแม่จะนอนมันลดลงเนาะ
เมื่อยแล้วครับแขนอันนี้
มันตุดแล้ว มันตุดแล้วมันตุดแล้ว กวนข้าวทิพย์อยู่นะครับ FC นะครับ ตอนนี้ก็เราก็คนข้าวทิพย์อยู่นะครับ FC นะครับ อันนี้ก็คนข้าวทิพย์อยู่
ลุงหวางน้องตองได้นะเอาเบิ่งยูทูบนะแม่ท้อง
ครับ ติดตามนะเด้อครับเด้อ
เบิ่งเลยแล้วกดหัวใจให้บ่
ครับ
แล้วติดตามเพิ่นอยู่
กด ครับ กดไลค์กดติดตาม ชมโฆษณาให้ในเด้อ <laughs> คันบ่ชมโฆษณาบ่มีตังค์บ่มีรายได้ได้ล่ะ เดี๋ยว
ไปก่อนเดี๋ยวจะดู
ครับ เดี๋ยวบอกติดต่อไปเด้อบอกต่อๆให้แน่
จ้า
ครับ ขอบคุณมากครับ นี่ก็เราก็คนข้าวทิพย์อยู่นะครับ FC
เดี๋ยวจะบอก
นะครับนี่นะครับ เฮ้ยอยู่บ้านเลยวะลืมไปได้
อยู่บ้าน
อันนี้บ้านเล่าคนไทย
บ้านโพนไฮ
อ๋อ จังหวัด
ไฮตำบลเหล่าพล
โอ้ยอยู่บ้านหนองขวาง
อ๋อจังหวัดล่ะ
บ้านโพน
อำเภอโคกศรีสุพรรณจ้ะจังหวัดสกลนคร
อ๋อ
สัมภาษณ์
ครับผม
ผู้คนในคนละบ้านได้นี่นะ
ครับคนละบ้านบ่
บ้านโพนงาม
เดี๋ยวเจ้าเดี๋ยวสะ
บ้านดงขวางหนองบอ
อ๋อบ้านดงขวางหนองบ่อ
ดูขามันด้วย
เออครับครับครับ
บ้านเหล่าโพนไฮ
โอ้ยเดี๋ยวตั้งไว้ก่อนจ้ะโอ้
นี่ดงขวางหนองบอ
ครับอ๋อดงขวางหนองบ่อ
ห้วยยาง
ครับครับคนข้าวทิพย์ไปด้วยสัมภาษณ์ไปด้วยครับ FC
โพนงาม
สัมภาษณ์ญาติญาติ
ดงขวาง
นะเราก็เหมือนญาติกันนะครับ FC เราอยู่ด้วยกันนะครับคนข้าวทิพย์
กำลังติดตามลูกหวางอยู่ลูกหวางมาช่วยทำข้าวทิพย์
ครับผมขอบคุณมากๆนะครับนี่ครับ FC
เดี๋ยวเขาจะเปิดเบิ่งนะ
เว้าให้เขาเว้าให้ก็ได้
เดี๋ยวค่อยละเขียนหัวข้อลงไปว่ากวนข้าวทิพย์
แล้วไปเปิดอยู่
ให้จนจาเบิร์น
ไปพิมพ์เบิ้งเลย
เละเป็นเละเขาก็กดอันจะเบิ่งบูชาพระธาตุพนมเขาว่าเขาก็มาเต้นเขาจะเบิ่ง
เว้าเอาบ่
คันแม่พิมพ์เข้าไปซ้อมไป
ซิมแล้วบ่ซิมแล้วบ่ตัวนี้เดี๋ยวซิมไปตัวนี้
ยังครับยัง
น้ำปังพื้นใส่ทางปีเจ้าใส่กลางแล้วพื้นใส่ทางขางมันควนเจ้าเขาทางในพื้นเจ้าเขาทางใน
เอาพื้น
ถอยออกทางนอก
จ้ะ
เอาพื้นที่อยู่รอบๆข้างนอก
นอก
เออเจ้าเขาทางในทางในมันบ่ไหม้มันบ่ไหม้ควนควน
เอาพื้นใส่อีบ่
เอาพื้นออกเนาะพื้นออกเนาะ
เอา
บอกบ่ได้ซีมแล้ว
ถอยก่อน ถอยก่อน
เปิ้ลซีมมึงดู
เอาเพิ่นละมาเพิ่มอีกแล้ว เพิ่นละมาเพิ่มอีก กระทะละ
น้ำตาลนั่นคือไหน
ยันค่าน้ำตาล
ยันค่าน้ำตาล
อาจารย์ มันหม้อนี้นะ มันหวานเลยแหละ
มันหวาน
บ่ใส่ก็หวานแล้วจ้ะ หม้อนี่นะ
หวานก็เพิ่มเยอะ มันหวานก็เข้า
ต้องใส่น้ำตาลก็ได้
ออกกำลังกาย ออกกำลังกาย
หวานหลายเดี๋ยวมดขึ้นนะ
นะเพเพิ่นสิลงช่องยูทูบนะ มาโกนไหม สัมภาษณ์นะ ได้ไปอยู่บ้านลาวเพิ่นให้นะ
น้องตอง ช่องเรา
บ่ โอ้ ปะทอนผู้มันลงพร้อม
บ่
หอยเจ้าละวะ
จับไปค่อยๆ เนี่ย
ค่อยบอก
บ้านคนไห้นี่เอาหม้อใหญ่กว่าหมู่
นะครับ
หม้อนี้
นี่นะครับ แล้วก็
บ่แล้ว บ่ได้ว่าให้ซิมให้
ครับ แล้วก็ลุงหว่างก็คนข้าวทิพย์อยู่นะครับ สินะครับ แล้วก็อยู่กับญาติๆ นะครับ ที่มาจากไกลนู่นนะครับ สิ บ้านพังขว้างครับ คลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ กวนข้าวทิพย์อยู่ครับ